ณ ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ได้มีการจัดพิธีทอดผ้าป่ากองบุญโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นที่สาม บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งภายในงานได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปลัดทวี พรหมเทโว เป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรสุมาลีรัตนสิริวิไล เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส หยุดนิ่ง เป็นภาชนะรองรับบุญผ้าป่าที่กำลังเกิดขึ้น ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ นอกจากนั้นกัลยาณมิตรสมเกียรติ กัลยาณมิตรสมพร เกาเล็ก ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ผู้แทนพุทธศาสนิกชนยังได้นำกล่าวคำถวายกองบุญผ้าไตรจีวร นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้พร้อมใจกันน้อมนำผ้าไตรและไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ส่วนคณะกัลยาณมิตรนะครับได้ร่วมกันนำต้นผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความอเลิศเบิกบาน อย่างความปลื้มปิติใจในบุญให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทตอนหนึ่งว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญ โดยมีการจัดบวชพระประจำเดือน การบวชนั้นถือว่าเป็นบุญใหญ่มากในพระพุทธศาสนา คือการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ได้ช่วยงานพระพุทธศาสนามาอย่างตลอดต่อเนื่อง ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไร แต่ทุกท่านก็ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้น ยังได้ช่วยกันรักษาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนานอีกด้วยครับ